อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อัตหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนันตุ เยเทวา สามันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สาธัมมังยังมุนิราสัสสาสุนันตุ สักขโมกะทัง สักเคกาเมจรุเป คิริสิการตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจักขาเมอสรุปลคาเนเคหวัตตุมิเคเต ภูมาจยันตุ เทวาชลทลวิสเม ยักขาคันทัพพนาคา ติคันตาสันติเก ยังมุนิวารวาจานัง สาทโวเมสุนันตุ เยเดวาสังฆาสมนากตา ดูราเทพดาเจ้าทั้งหลายดังยายอยู่ทุกหมู่ไม้ไผ่พนอม ทุกคอมห้วยหาวป่าประเทศท่าหาวเขาทุกทิวเทาและเถื่อนธรรม ทุกท่าน้ำและคงคา ทั้งเทพยุดาตนรักษาอยู่ในทิศทั้งแปดแวดล่วงกว้างจักรวาลทั้งบาดาลภายใต้240,000 โยชน์คันละนา ภายบนมีพระอาทิกะพรหมเป็นยอดได้ยินแล้วขอจงได้ ปัดขอดกัน มาทั้งเทพยุดาตนรักษาอยู่ในธรรมในภู ในผาใน ป่าคาเจนาเหวห้วยทั้งสวนกล้วยและ ลำเครือทั้งด้านเหนือและด้านใต้เท่าผาไทยทางไกลยาวโยดใต้จนโสดลีพีกัวจนถึงกรุงศรีอยุธยา ว่ายนาจนถึงแดนแก้วเทพดาเจ้าทั้งหลายได้ยิน เสียงข้าน้อยร้องเป่าแล้ว ขอจงได้เสด็จลีลา มายัง อารามแห่งนี้ คืออารามของวัดบ้านเชียงใหญ่ตำบลเชียงใหญ่อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญจึงได้เป่าอัญเชิญเทพดาเจ้า ทั้งหลาย ทุกเทศได้มาประชุมในโค้งเขตอาราม เนื่องว่าวันนี้ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ในบ้าน เข่งใหญ่ทุกท่านทุกหลังคาเรือน ได้ตั้งเป็นองค์กฐินสามัคคีขึ้นณอารามแห่งนี้ จึงได้อาราธนาอัญเชิญเทพดาเจ้าทั้งหลาย จงได้มาร่วมอนุโมทนา มาร่วมเป็นสิริมงคล มาร่วมเป็น สักขีพยาน ในครั้งนี้ ทุกท่านทุกคน มีใจ ศรัทธาได้จัดตั้งเป็นกองมหากฐินสามัคคีขึ้น เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพชน ของทุกท่านทุกคน ขอเชิญหากได้ยินเสียงร้องเปล่านี้ ขอดวงวิญญาณของบรรพชน ทุกท่านทุกคนได้ยินแล้ว ขอจงได้มาร่วมอนุโมทนา และเรารับเอากอง บุญ ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศ ในครั้งนี้แล้ว จึงได้ร่วม อนุโมทนาด้วย ท่านเองเถิด หากว่า ท่านใด ไม่ ได้ยินขอเทพดาเจ้า จงได้บอกกล่าวท่านเหล่านั้น มารับเอาส่วนกุศลในครั้งนี้ด้วย และอนุโมทนาด้วยตนเอง เถิดขอพวกข้าทั้งหลาย ที่มาและทั้งไม่ได้มาทุกท่านทุกคน จงได้ กุศล สมสิทธิวาระสวัสดีเจอข้าพเจ้าทั้งหลายสัตตา บทที่ธรรมทั้งหลายสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละและอโลภยะส่วนห้า ปฏิภาณส่วนหก อธิปัตโตยะภาวะส่วนเจ็ดขอจงได้เสด็จลงมา รักษาในขันสันดานแก่ภูมิขาทั้งหลาย ตราบถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วคือพระนิพพานทั่วกัน ทุกท่านทุกคนทุกปีทุกเดือนทุกวันทุกยามตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้น ไป ก็ข้าเถิด สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุอนาคเตกาเลสาธุ เนาะ พอแล้วเนาะ เดี๋ยวนะยกขึ้นเลยครับพี่น้อง ลงงาเอาขึ้นก่อนหมู่เลยใส่กฐินขึ้นเลย ใส่กฐินขึ้นก่อน ใส่แรกขึ้นก่อนเลยใส่กฐินลงงา อ้าว ไตที่สองติดตามขึ้นไปเลยครับของกฐินทุกอัน กันทุกอันทุกแนวว่าเอาขึ้นตามทั้ง หอเลยทั้งหอทั้งหอเลย ติดตามขึ้นไป